เวลากูเว้ากันสองคนนะมึงอย่าไปเว้าขึ้นเนี่ยมึงอย่าเถียงขึ้นเนี่ย กูสิหลอกมันให้มันไปถอดแผลให้กู
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว ปากมันพูดไปแล้ว โอเค มันเป็นอย่างเนี่ย ว่านั่งอาปากโซโวปาไปเป็นไก่ตายห่าแล้วเป็นหยัง
มึงเห็นกูเป็นจังซี่มึงคิดว่าในใจกูฮ้องเพลงอยู่ติ
โอ้
กูเครียดคือหยังนี่เครียดเครียดครับ
มื้อนี้วันอาทิตย์วันหยุดเขาบ่ให้เครียดมึงเก็บความเครียดน่ะไปเครียดมื้ออื่น
ก็ย้อนกูเครียดเรื่องที่ทำงานนี่แหละกูเลยเก็บกลับมาเครียดอยู่บ้านเนี่ย
เออมึงเครียดหยังวะว่ามา
โอ้ย มึงก็สอกกะซักเขาป่านทนายเนาะ
เงียบ
ก็ย้อนบริษัทกูนั่นล่ะ มันเรื่องพนักงานดีเด่นน่ะนะ ยกย่องให้กูทุกปีทุกปี
โอ้
บัดเรื่องเงินเดือนน่ะนะบ่ขึ้นให้กูจักกันน้อยเลย
บ่มีได้บ่ เออเว้ยมันก็น่าคิดเนาะ
โอ้ย
มึงบ่ต้องกินหรอกให้คนใส่ความคิดน่ะเขากิน อ่ะมึงกินนี่เพื่อมึงสิคิดออกกูจะซอยคิดนำ อ่ะมึงคือบ่กินน่ะ
โอ้ยกินจังไดมันมีขวดเดียวน่ะ
โอ้ ยมึงคือบ่ซื้อมากกันหลายๆ
โอ้ยกูซื้อใส่เงินเบิดแล้วมีเท่านี้
โอ้ย เออ กูคิดออกแล้ว มื้ออื่นเนี่ยไปออฟฟิศไปหาผู้จัดการตัวโตไปนั่งจ้องหน้า ตาต่อตา แควต่อแคว ลิ้นต่อลิ้น
เฮ้ยลิ้นบ่ต้อง
ให้มึงเฮ็ดจังใดก็ได้ยกหยังกะสร้าง108 1,900ให้ผู้จัดการขึ้นเงินเดือนให้มึง
โอ้คิดออกแล้ว
เอ้ย
มื้ออื่นกูสิไปเว้ากับผู้จัดการให้รู้เรื่อง
เออมันต้องจังซี่แหม
เฮ้ย ขอบใจได้หลาย
เออ ในเมื่อมึงสบายใจแล้วไป ไปตึกแหกัน กูเตรียมแหมึงแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอตัวก่อนกูสิไปรับเมียขอบใจได้หลาย ที่ซอยคิด แล้วก็ขอบคุณอันเครื่องดื่มอหย่างวะเนี่ย
เอาก็หอมดีเด้
เออขอบคุณห้องดีแล้วเจอกัน
เอา บัก เด็ดบักจะ เด็ด
อันผู้จัดการมาแล้วไป
มาแล้วในห้อง
เข้ามา อ้าว มีอย่างไรจะเด็ด
ผู้จัดการครับ มื้อนี้ผมขอบอกคำเดียวเลยครับ ผมมาขอขึ้นเงินเดือนครับ
ขึ้นเงินเดือน การขึ้นเงินเดือนนี่ มันต้องมีขั้นมีตอนพิจารณาหลายอย่างคนอื่นๆเขาก็ยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเลย มันบ่ได้
ผู้จัดการว่าขึ้นเงินเดือนให้ผมนะครับผมคือเสียงานกับผู้จัดการมาได้แล้วครับ
เป็นยังไง
เพราะว่าตอนนี้3บริษัทฝรั่งกำลังตามโตผมอยู่ครับ
ฮะ3บริษัทฝรั่งกำลังตามโต จะเด็ดใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวผู้จัดการจะคืนเงินเดือนให้ตอนนี้เงินเดือนตัวเท่าไหร่
20,000 ครับ
20,000 20,000เอาจังสิ ผู้จัดการจะคืนเงินเดือนให้ตัว 50,000 เลย
ว้าว 50,000โอ้ย ผู้จัดการขอบคุณเลยนะครับ เดี๋ยวนะผู้จัดการเบาแล้วหามขึ้นข้ามเลยครับ
โอ้ยบ่ขึ้นหรอก
กระสันมื้อนี้ผมขอลาหยุดนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นผมสิฟ้าวไปเฮ็ดงานแต่เช้าต้อนรับเงินเดือนใหม่ครับ ขออนุญาตไปด้วยครับผม
เดี๋ยวจะเด็ด
แน่ผู้จัดการบอกแล้วหามขึ้นค่ำนะครับ
ผู้จัดการสงสัยนะ3บริษัทฝรั่งนี่ ที่กำลังตามตัวนี่มันมีบริษัทใดเนี่ย
อ๋อมี First Choice Easy Buy Eon ครับผม ขอไปแล้วครับ
3บริษัทกำลังตามตัวมันอยู่ First Choice Easy Buy ว้า บริษัทบัตรเครดิตนี่มันตามทวงหนี้มันตัวนี่โอ้ยบักหายกูลงกลมึงแล้วตายแล้วกูตาย
สำหรับคนที่ใส่ใจตัวเองฟังให้ดีนะครับ
เครื่องดื่มพืชผักซอฟหอมดี
เพียงแค่15 บาท
เพียงแค่15 บาท
เพียงแค่15 บาทเท่านั้นครับหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้ๆบ้านคุณนะครับ